มา มา มากินตำบักหุ่งนะ อีกะปูตัวบักใหญ่ ผักกันจองมันบ่มีหม่องวางแม่จ้ะ คำบักใหญ่จ้ะ แซ่บค่ะ ตำแบบบ้านๆ เฮา บ่ต้องใส่หยังหลาย ใส่แต่อีกะปู ใส่ปลาแดก บ่ต้องเฮ็ดน้ำหลาย เฮ็ดน้ำแห้งๆ คุณยายดองปูแซ่บอยู่ แซ่บ หน่อไม้ หน่อไม้จ้า หน่อไม้จ้า กินตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้เนี่ยสุดยอด แซ่บ หน่อไม้ก็บ่จืดปานใดดอก สงสัยยายลาวฝาก สุดยอด ใส่บักกอก กอกนา ตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้นี่มันแซ่บ สุดยอดเลย วางผักไว้ทางหลัง ลวกผักกันจอง มา คำใหญ่ๆ แซ่บที่สุด